และนี่ก็จะเป็น EP ที่ 5 ของซีรีส์เที่ยวเกาหลีปี 2022 ตามล่าหาใบไม้เปลี่ยนสีของเราทั้งสองคนแล้วนะครับ โดยใน EP นี้เราจะเดินทางกันไปที่เมืองปูซาน ซึ่งถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวในทริปนี้ของเราทั้งสองคนแล้วนะครับ โดยเมืองปูซานเนี่ยถือว่าเป็นเมืองท่าแล้วก็เป็นเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศเกาหลีใต้เลยนะครับ พวกเราคงเริ่มคุ้นๆชื่อปูซานเนี่ยตั้งแต่ในช่วงปี 2002 ที่มีการจัดแข่งขันเอเชียนเกมหรือปูซานเกม รวมไปถึงหนังซอมบี้ชื่อดังอย่าง Train to Busan ทำให้ปัจจุบันเนี่ยที่นี่กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมาก จากนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เมื่อมาถึงเกาหลีใต้แล้ว ต้องแวะมาที่นี่ให้ได้สักครั้ง และเราสองคนก็ไม่พลาดครับ กับการเดินทางไปยังเมืองปูซาน เพื่อพายายหนวดไปกิน ไปเที่ยว แล้วก็กิน ไม่มีช้อปปิ้งเลยนะครับทริปของเรา <laughs> ยังไงเดี๋ยวลองตามพวกเราไปดูครับว่ามีที่ไหนที่น่าสนใจบ้าง เผื่อจะเอาเป็นจุดที่เพื่อนๆจะใช้ตามรอยพวกเราจดเอาไว้ได้เลยครับ
เย้ ตอนนี้เราก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่พักของเราก็คือโรงแรม Griffin Bay Hotel อยู่ในปูซานนี้ เราจะนอนที่นี่2คืน แต่ตอนนี้เรายังเช็คอินไม่ได้ก็เลยฝากกระเป๋าไว้ก่อน ซึ่งเดี๋ยวที่แรกที่เราจะไปเนี่ย เราจะไปหาของกินกันก่อน ซึ่งตรงนี้มันจะมีจากาชิ Market ก็คือน่าจะเป็นตลาดปลาที่ขึ้นชื่อแล้วก็ชื่อดังของปูซานนี่แหละ ไหนๆเราก็พักที่โรงแรมที่ใกล้ๆตลาดแล้ว เดี๋ยวเราไปหาของกินในตลาด แล้วก็พาทุกคนชมตลาดดีกว่า นี่ครับเดินมาไม่ถึง100 เมตร เราก็เจอจากาชิ Market แล้วอยู่แค่ตรงนี้เอง
สำหรับตลาดปลาจากาชิแห่งนี้นะครับ ถือเป็น The Must ที่ห้ามพลาดเลยครับในการที่มาที่ปูซาน ที่นี่เป็นตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีด้วยครับ และแน่นอนครับ ที่นี่คือสถานที่สำหรับมาลองลิ้มรสอาหารทะเล ที่ทั้งสดทั้งใหม่ ที่ผมกับยายหนวดอยากมาลองกันนานแล้วครับ มีหมดครับ กุ้งหอยปูปลาปลาหมึก รวมถึงอาหารทะเลอื่นๆด้วยครับ เดี๋ยวยังไงผมลองพาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศในตลาดกันครับ
เนี่ยตลาดปลาโอ้โหกุ้งลายเสือตัวใหญ่มาก ดูดิ กุ้งตัวใหญ่มากเลย
โดยระหว่างที่เราเดินดูตลาดเนี่ยนะครับ เราก็จะพบว่ามีคุณลุงคุณป้าพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะพยายามเรียกเราเข้าไปในร้าน เพื่อที่จะนำเสนออาหารในร้านของเขานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วของหรือวัตถุดิบในแต่ละร้านเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันมากครับ เพราะว่าวัตถุดิบหรือสินค้าที่เขาขายส่วนใหญ่ก็คืออาหารทะเล ซึ่งทุกอย่างมันจะได้ความสดของอาหารทะเลอยู่แล้ว เพราะว่าที่นี่ตั้งอยู่ติดกับทะเลเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดระหว่างเดินเนี่ยใครถูกใจอาจุมม่าหรือคุณลุงคุณป้าร้านไหน ที่เขาน่ารักแล้วก็คุยกับเราถูกคอเนี่ยก็เลือกทานร้านนั้นก็ได้ครับ อย่างผมกับยายหนวดเนี่ยก็ประทับใจคุณลุงคุณป้าร้านนี้มากๆครับ แกน่ารักมากครับ เราแค่เดินมาด้อมๆมองๆของในตู้เนี่ย แกก็หยิบกุ้ง หยิบปู หยิบปลาหมึกออกมาให้เราได้ถ่ายรูปกัน ซึ่งถือว่าโจมตีได้ถูกจุดโดนใจยายหนวดครับ และนอกจากนั้นคุณป้าแกยังมีความเป็นกันเองแล้วก็ยิ้มแย้มตลอดเวลาครับ แถมยังไม่ hard sell มากด้วยครับ เราเลยรู้สึกสบายใจ เราก็เลยเลือกทานที่ร้านนี้เลยครับ ซึ่งวิธีการทานอาหารที่นี่ก็ไม่ยากครับ โดยเราสามารถเลือกวัตถุดิบจากร้านข้างล่างนี่แหละครับ แล้วเขาจะเอาไปปรุงที่ร้านบริเวณชั้น 2 ให้เราครับ โดยบริเวณชั้น 2 ของที่นี่ก็จะเป็นพื้นที่รับประทานอาหารลักษณะแบบนี้เลยครับ
ว้าว อาหารมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องเคียง raw fish โอเค โอ้
ตัวอีกครึ่งตัวเรา เอาไปให้เขาทำแบบบาร์บีคิว มันมีความแบบ
เด้ง
สู้ฟันหน่อยๆแต่ถือว่าเคี้ยวได้อะ
เด้งสู้ฟัน มันสดไง
อืม โอ้แต่ไม่คาวเลยเนาะ อร่อย ชอบ กินส่วนอื่นสิ อืม ส่วนนี้จะหนึบกว่านิดนึง กินแบบคนไทยเลยแล้วกัน
เออ เคี้ยวดีๆก่อนนะอย่ารีบกลืนนะ
กินแบบคนไทยเลยนะคะเพราะว่าคีบไม่ขึ้น มันเกาะเพดาน
เคี้ยวดีๆเคี้ยวดีๆเคี้ยวดีๆ อย่าตื่นเต้นเดี๋ยวมันหลุดลงคอ
มันดูดเพดานเลยอะเมื่อกี้
โอเคเดี๋ยวขอไปกินข้าวกันก่อนนะครับเดี๋ยวไปเที่ยวปูซานกันต่อ
ไม่ได้ไหม
อ๋อ นั่นคือตับ
เออน่า
กินได้
อืม
ตับเขาไปทำซอสกันไง
คำเดียวเลยเหรอ
โอ้ยไม่ไหวมั้งค่อยๆกัดก็ได้
เออ อืม บาร์บีคิวอร่อยอ่ะคือมันก็ยังมีความแบบเป็นหอยเนื้อก็ เนื้อแบบ เด้งๆอ่ะสด ไม่มีกลิ่นคาว อืม
อร่อยไหม
หวาน
หวาน
หวานแบบ เหมือนแบบกุ้งปูอ่ะเหมือนแบบ ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยอร่อยมาก
รู้สึกฟินขึ้นมาเมื่อได้พบเจอสิ่งใหม่ เดินทางตามหาความฝันที่สวยงามและรอยยิ้มเธอที่ฉันได้พบเจอ สุขหัวใจ
หลังจากอิ่มอร่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กลับมาเช็คอินที่โรงแรมครับ ที่นี่เขาจะให้เช็คอินตอนบ่าย 2นะครับ เราเลยแวะไปทานอาหารก่อนแล้วค่อยกลับมาเอาของขึ้นมาเก็บครับสำหรับห้องพักที่นี่ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างครบตามมาตรฐานครับ โรงแรมนี้อยู่ห่างจากตลาดปลาที่เราไปกินเมื่อตะกี้ประมาณ 200 เมตรเองครับ เดิน 5 นาทีก็ถึงครับ สะดวกมากๆ และที่สำคัญวิวห้องพักของเราที่เราเลือกเนี่ยสามารถมองเห็นวิวในมุมสูงของเมืองปูซาน แล้วก็ยังเห็นหอคอยปูซานทาวเวอร์ตั้งอยู่ที่หน้าห้องของเราแบบนี้เลยครับ
นี่ดูวิวจากห้องพักที่ปูซานของเราดิ สวยมากเลย เห็นนี่ด้วย เห็น tower แล้วก็ ป่าตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวสวนตรงนั้นน่ะ เราว่าเราจะไปเดินเล่นกัน โอ้โรงแรมนี้โอเคเลย ชื่อว่ากิฟฟินเบย์นะครับ อยู่ใจกลางเมืองเลย แล้วก็สะดวก ตลาดปลาก็เดินไปประมาณ 150 เมตรถึงแล้ว ยอดเยี่ยม ใครมาพักปูซานลองมาพักแถวนี้ได้นะครับ สถานีนัมโป นั่งมาแค่2สถานีจากปูซาน station เอง สวยงาม
เก็บของเสร็จออกไปเดินเล่นกันต่อครับ โดยเราเดินมาที่ปูซานทาวเวอร์ครับ เดินมาจากโรงแรมของเราเนี่ยแหละครับ ที่นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญ ซึ่งจะอยู่ตรงบริเวณอุทยานยงดูซานครับ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับที่โซลนะครับ ที่หอคอยเนี่ยจะอยู่ตรงอุทยาน ทำให้เวลาเรามาเที่ยวเนี่ยเราก็สามารถมาเที่ยว2สถานที่ได้ในเวลาเดียวกัน โดยผมกับยายหนวดก็เดินเล่นอยู่ใต้หอคอยนี่แหละครับ รับลมเย็นๆในช่วงเวลาเย็นๆของเกาหลี บรรยากาศค่อนข้างจะสบายมากๆ เดินถ่ายรูปได้อย่างเพลินๆเลยครับ หลังจากเดินเล่นชมวิวตรงอุทยานแล้วก็หอคอยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงเวลากินอีกแล้วครับ สังเกตนะครับ ในทริปของเราสองคนเนี่ยจะไม่ค่อยเน้นช้อปปิ้งกันเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆแล้วแถวๆโรงแรมของเราเนี่ยก็จะมีห้างลอตเต้อยู่ด้วยนะครับ เป็นสถานที่ช้อปปิ้งชั้นดีของใครหลายๆคนเลย แต่เราไปเดินแป๊บเดียวครับ ไม่ค่อยได้ใช้เวลาในห้างกันเท่าไหร่ เราจะเน้นหาของกินครับ ซึ่งตอนนี้เราสองคนก็ไปหาสตรีทฟู้ดกินครับ ก็อยู่ตรงใกล้ๆนี่แหละครับ จะมีแหล่งสตรีทฟู้ดชื่อดังของเมืองปูซาน นั่นก็คือที่ตลาดกุ๊กเจนี่เองครับ
ไปตลาดกุ๊กเจก็ระหว่างทางนี่เหมือนเราเดินอยู่ในสยามอ่ะ ก็จะมีร้านค้าช็อปต่างๆ แบรนด์เนม อยู่
สำหรับตลาดกุ๊กเจนะครับ ที่นี่ถือว่าเป็นถนนสายสตรีทฟู้ดที่เต็มไปด้วยอาหาร เรียงรายตลอดแนวเลยครับ ซึ่งอาหารแต่ละอย่างเนี่ยน่าลองกินมากๆครับ มีทั้งคิมบับ ต๊อกบกกี ของทอด หรือแม้กระทั่งพวกก๋วยเตี๋ยว รวมไปถึงอาหารพื้นเมืองต่างๆของเกาหลีนะครับ ขนมก็มีครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยวยังไงผมกับยายหนวดเนี่ยพาเพื่อนๆไปลองเดินดูกันครับ
ไส้กรอกเลือด สุกี้อ่ะ <laughs> โอ้กินสักร้านเลยก็เห็นนั่งกินแบบเป็นร้านๆเลย ก็มีพวกกิมจิ เทมปุระเป็นอาหารแบบมีทั้งซื้อกลับไปกินแล้วก็นั่งกินน่ะ น้ำแตงโมเหรอ แตงโมเขาลูกเล็กนี่แตงโมจริงหรือเปล่าเนี่ย
แตงโมจริง
ลูกเท่านี้เองลูกเท่าแบบ ฝ่ามือเอง
อ๋องั้นถูกละ
อ๋อเนี่ยคือหนึ่งลูกอ่ะจะเท่ากับ
ใช่
อันนี้
เข้ามาเห็น
โมโหแพงอยู่เนี่ย
ได้
10,000อ่ะ200 กว่าบาทอ่ะ อย่างนี้ด้วยสองอันเลย โคตรอร่อยเลย อร่อยมาก
ดีอ่ะแตงโมลูกเล็กนึกว่าแบบจะจืดๆแต่แบบหวาน
อืม สดชื่นมากเลย อืม ผมก็ได้กินแก้วหนึ่งด้วย หน่วยก็กินจากลูกสวยๆไป นี่นะครับเรามากินขนม อะไรก็ไม่รู้ แต่คนต่อคิวเยอะมาก
What does it call? What does it call? What's the name of this menu? Hot dog. Hot dog. Hot dog. โอเค
โอตอก
Hot dog.
<laughs>
เขาก็จะมีแบบ original ที่ไม่ใส่ไข่แล้วก็นี่คือใส่ไข่
แล้วก็ชีส
Korea name 시 계란 호떡.
ชีสเกดัง
โฮ
계란 호떡.
แกดังโฮ
อ๋อฮอตตอก
Very hot. Very very hot.
โอเค ได้มาแล้ว
โฮตอก
เอ๊ะโอตอกฮอตตอกอะไรไม่รู้
โฮตอก ก็คืออันเนี้ยน่าจะเป็นโฮตอกแต่ว่ามี egg อยู่ด้วยไง
อ่า กินร้อนๆเนี่ยแหละเนี่ย หน้าร้านเขาเลย
อร่อยอ่ะ อร่อยไม่น่าเชื่อ
มันคือขนมปังใช่ไหม
มันคือขนมปังอะไรไม่รู้นะแต่ว่ามันจะมีซอส สีน้ำตาลอันเนี้ยหวานหวาน
อืม
แล้วก็กินกับไข่
แล้วก็มีชีสมีไข่
แล้วก็มีซอส เป็นแบบซอสพริกอ่ะ อืม เป็นน้ำตาล น้ำตาลสีแดง อร่อย
เนื้อพันเบคอนนะครับ
หมู
เออหมูพันเบคอน นี่ ตรงกลางน่าจะมีไข่ด้วย
เป็นไง คิด
เหมือนกินแฮมเบอร์เกอร์เอ้ยแต่เผ็ด เหมือนกินแฮมเบอร์เกอร์ ถ้าข้างในร้อนจะอร่อย มานะครับต๊อกบกกีต้นตำรับนะครับ แล้วก็สาหร่ายทอด
ของทอดที่เคยไปกินตามร้านบุฟเฟ่ต์เกาหลีที่ประเทศไทยแต่ว่าวันนี้เรา
เออ ใช่
มาถึง
นั่งนั่งกินข้างๆร้านนี้เขาเลย จัดไป
เราลองอะไรก่อนดีเอาของทอดก่อนได้ปะ
ของทอดก่อนไป
เนี่ยชอบมากไง
ไม่เป็นไร เก็บให้มันสวยหน่อย
อร่อยครับร้านนี้ต๊อกโบกีเนี่ยที่นี่เป็นเหมือนกับต้นตำรับมั้งครับ ผมรู้สึกว่ารสชาติมันกลมกล่อมกว่าที่ผมเคยกิน ในประเทศไทยครับ มันจะมีหวานอมเปรี้ยวแล้วก็ รสชาติจะค่อนข้างลงตัวครับ รวมถึงของทอดนี่ก็ทอดออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆครับ กรอบแล้วก็อร่อยมากๆครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวสตรีทฟู้ดนะครับดู ลองกิน
เป็นเส้นแบบ
เป็นขนมจีน
เป็นไงคะ
ขนมจีนเลย
น้ำซุปเป็นไง
อร่อย
เนี่ยนะครับ มาต่างบ้านต่างเมือง เห็นอะไรอยากลองทานก็ต้องลองครับ ถือว่าเป็นการได้เรียนรู้วิถีชีวิตและวัฒนธรรมของเขาผ่านทางมื้ออาหารแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีไปอีกแบบครับ นอกจากตลาดกุ๊กเจแล้วนะครับ พื้นที่ที่ติดกันเลยเนี่ย เดินมาอีกแค่นิดเดียวครับ เราก็จะถึง BIFF Square นะครับ ที่นี่ก็คือเป็นถนนช้อปปิ้งที่ได้รับความนิยมสูงในปูซานครับ เหมือนกับสยามบ้านเราเลยครับ แต่ผมว่ามันกว้างกว่า แล้วก็อากาศในการเดินเนี่ยสบายกว่าเยอะเลยครับ อากาศจะเย็นสบายมากๆครับ พื้นที่ตรงนี้นอกจากร้านค้าที่เป็นร้านขายของเสื้อผ้าแฟชั่นแล้ว ก็ยังมีส่วนที่เป็นสตรีทฟู้ดให้นั่งทานกันด้วยครับ ซึ่งขอบอกเลยครับว่าเยอะมากๆ ผมกับยายหนวดเนี่ยยังไม่ทันเดินกลับโรงแรมเลยครับ ก็โดนดักที่นี่อีกที่หนึ่งก็กลายเป็นว่าได้แวะทานสตรีทฟู้ดกันต่ออีกยกหนึ่งครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เราสองคนเนี่ยอิ่มจุใจกันมากๆครับ เดี๋ยวขอตัวไปพักก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเที่ยวกันต่อครับ
อันนี้เช้าวันที่2ของการอยู่ปูซานของเรานะครับ ดูท่าทางฝนกำลังจะตก <laughs> ก็เป็นอีกวันหนึ่งน่าจะเป็นวันสบายๆเดินเที่ยวในปูซาน ที่คิดไว้จะไปอยู่น่าจะ ที่สองที่ไปหมู่บ้านกัมชอนก่อน gamcheon village ก็คือจะเป็นหมู่บ้านที่ชาวเกาหลีเขาสร้างขึ้นในช่วงที่ เขามีสงครามเกาหลีอ่ะเขาสร้างหมู่บ้าน ตามแนวภูเขาอ่ะก็เลยเดี๋ยวจะไปดูหมู่บ้านกัมชอนซะหน่อย แล้วก็ที่นั่นน่าจะมีกิจกรรมให้เราทำ หลายอย่างเหมือนกันโอเค
หลักๆก็ถ่ายรูปแหละ
ต้องถ่ายรูปแหละ โอเคแต่ว่าไปหมู่บ้านกัมชอนนี่น่าจะต้องนั่งรถบัสไป โอเคเดี๋ยวไปนั่งรถบัสกันครับ
สำหรับการนั่งรถบัสในเกาหลีก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรครับ เราสามารถกดดูได้ในแผนที่ Naver ได้เลยครับ เขาจะมีสายรถบัสบอก แค่เพียงเราพิมพ์สถานที่ที่เราจะไป และเลือกวิธีการเดินทางด้วยรถบัสครับ เขาก็จะมีสายรถบัสที่สามารถพาเราไปถึงณจุดตรงนั้นได้ รวมถึงบอกแม้กระทั่งเวลาที่รถบัสคันต่อไป จะมาด้วยครับว่าใช้เวลาเท่าไหร่ ถึงจะมาถึงป้ายที่เราอยู่ สำหรับ gamcheon culture village แห่งนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมาปูซานครั้งแรกเนี่ย ผมแนะนำเลยครับว่าให้ลองแวะมาครับ เพราะที่นี่จะมีลักษณะของการสร้างบ้านที่ค่อนข้างจะแปลกตาครับ หมู่บ้านนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ชาวเกาหลีเขาลี้ภัยจากสงครามเกาหลี หนีมาสร้างบ้านตามแนวภูเขาตรงนี้นะครับ ซึ่งลักษณะบ้านของเขาก็จะมีลักษณะสีสันที่สวยงามแปลกตาแบบนี้เลยครับ แล้วก็ที่นี่จะมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างให้เราได้ทำเลย เช่นเขาก็จะมีแผนที่ของหมู่บ้าน ลักษณะแบบนี้ให้เราเดินไปเพื่อเก็บตาสแตมป์ตามจุดต่าง ๆ ของหมู่บ้าน เหมือนกับเล่นเกมผจญภัยอะครับ
2 3 4 5ไปไหนไม่รู้หาไม่เจอ6 7เนี่ยเดี๋ยวลองเดินดูว่าผมกับยายหนวดจะเดินได้รอบหมู่บ้านนี้หรือเปล่ากว้างมากๆ
หรือบางคนอาจจะแวะถ่ายรูป street art ตามจุดต่างๆนะครับ ซึ่งจะมีกระจายอยู่ทั่วหมู่บ้านเลยครับ จุดไหนสวยที่ดึงดูดเราให้เข้าไปถ่ายรูป แล้วก็แวะจุดนั้นไปถ่ายรูปเก็บบันทึกความทรงจำเอาไว้ได้ครับ อ้อและที่สำคัญอย่าลืมไปถ่ายรูปกับเจ้าชายน้อยที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของการมาที่หมู่บ้าน gamcheon culture village แห่งนี้ด้วยนะครับ
ข้างนอกมันกรอบอ่ะ ยังไม่ถึงไอติมเลยอะ
หลังจากที่ผมกับยายหนวดเดินเต็มอิ่มกันที่หมู่บ้านคำจรแล้วนะครับ เราสองคนก็ยังมีภารกิจอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะทำในปูซานครับ นั่นก็คือการได้ไปขึ้นสกายแคปซูล ซึ่งสกายแคปซูลเนี่ยก็จะตั้งอยู่ที่ฝั่งแฮอึนแดนะครับ เป็นรถไฟแคปซูลขนาดเล็กแบบนี้ครับ ที่เวลาเรานั่งนั้นน่ะเราก็จะสามารถชมหาดแล้วก็ชมวิวทะเลได้ตลอดทางที่เรานั่งเลยครับ แต่ด้วยความที่เราสองคนไปถึงก็เย็นแล้วนะครับ บวกกับวันนั้นเป็นวันหยุดด้วยครับ คนเลยเยอะมากๆ ทำให้ตอนที่เราไปถึงเนี่ยบัตรโซเอาหมดแล้วครับ ก็เลยอดขึ้นครับ เสียดายมากๆ ก็เลยอยากแนะนำให้เพื่อนๆ หากใครอยากไปขึ้นสกายแคปซูลนะครับ ก็ถ้าเป็นวันหยุดก็แนะนำว่าให้ไปเร็วหน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดแบบพวกเรา
อ้าวสรุปอดขึ้นสกายแคปซูลนะครับ เพราะว่าเรามาถึงมันโซเอาไปแล้ว
ใช่แต่จริงๆเราก็มาถึง4 โมงเองนะแต่ว่า
วันนี้มันเป็นวันหยุดด้วยครับ เพราะว่าคนเกาหลีก็มานั่งกัน
ใช่เพราะว่าสกายแคปซูลเนี่ยจริงๆมันปิดมานานช่วงโควิดอะค่ะมันเพิ่งมาเปิดตุลาเนี้ยเพิ่งเปิดเลย
ก็เลยมีนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศ มากันคนค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นวันหยุดด้วย โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเดินตรงทะเลดูแล้วกัน มาถึงปูซานก็ให้เห็นทะเลหน่อย
One chill day ฉันจะพาเธอไป One chill day คุณกับผมเที่ยวด้วยกัน One chill day ความสนุกอยู่ไกลๆทุกๆวัน ให้ฉันได้ไป One chill day ฉันจะพาเธอไป One chill
และนี่ก็เป็นทริปท่องเที่ยวเกาหลีใต้ของเราทั้งสองคนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการเดินทางออกนอกประเทศครั้งแรก หลังจากที่มีสถานการณ์โรคระบาดทั่วโลกเกิดขึ้นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาครับ ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้ก็มีหลาย ๆ อย่างที่เปลี่ยนไปจากเดิม มีสิ่งที่ต้องเตรียมตัวแล้วก็มีข้อที่ควรต้องระวังมากขึ้นครับ เราก็เลยตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางสำหรับการเดินทางไปเที่ยวเกาหลีให้กับเพื่อนๆครับ ตั้งแต่การเตรียมเอกสารเข้าประเทศ รวมไปถึงการวางแผนการเดินทางในสถานที่ต่างๆ หวังว่าคลิปในซีรีส์นี้ทั้ง 5 EP จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่อยากวางแผนมาเที่ยวเกาหลีกันนะครับ ยังไงหากเพื่อนๆอยากให้เราสองคนไปเที่ยวที่ไหน แล้วทำคลิปกลับมาให้ดู ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ที่ข้างล่างนี้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็จะพยายามตอบทุกๆคอมเมนต์ด้วยเช่นกันครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและขอบคุณสำหรับการแชร์เรื่องราวและประสบการณ์ต่างๆของเพื่อนๆในคอมเมนต์ที่ผ่านๆมา สำหรับคลิปนี้ผมกับยายหนวดไปก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ได้ออกเดินทางไปในทุกๆที่ที่เพื่อนๆอยากไปกันนะครับ ยังไงฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
One chill day ฉันจะพาเธอไป One chill day คุณกับผมเที่ยวด้วยกัน One chill day ความสนุกอยู่ใกล้ๆทุกๆวัน ให้ฉันได้ไปกับเธอ